ที่หลัง
คุณสนองคะ ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้นะครับกำลังขับรถของขบวนกองทุนรถเบนซ์ของ Bestpower นะครับ นะฮะซึ่ง ก่อนจะขับรถเบนซ์ดูชุดผมก่อนครับเป็นไงครับ อันนี้
แรงแรงมากเลย
แรงไหมคุณฤทธิ์
แรงมากเลยค่ะ
อันนี้คือชุด RGD นะครับ แล้วข้างหน้าก็มีขบวนรถเบนซ์
ขบวนรถเบนซ์คันแรกจะเป็นของรถตำรวจนะคะ ที่นำขบวนคันที่สองจะเป็นของท่านประธานนะคะ คันที่ สามก็จะเป็นของ RGD หมอตุ้ยนะคะ แล้วก็คันของเราคือคันที่สี่นะคะ RGD สนองมนกุลแล้วก็
มีอีกหลายคันตามมา
ข้างหลังก็จะเป็นของท่าน RGD โสภานะคะ แล้วก็ของท่านว่าที่ GDM เนาะหลายคันเลยทีเดียวข้างหลัง
แล้วก็มีหลายคันแหละ แล้วก็มีรถตำรวจปิดท้ายขบวนด้วย
ใช่นะคะ
ที่นี่เป็น VIP นะครับทุกท่านครับ เห็นไหมฮะเป็น VIP เนาะก็อย่างที่บอกละนอกจากเราได้เงินแล้วเราได้เกียรติยศชื่อเสียงนะครับ เนาะเรามีขบวนโน่นๆดูรถตำรวจเลยฮะดูรถตำรวจนำหน้าให้เรา ธรรมดาไหมครับ Bestpower ครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเท่ๆหล่อๆแบบนี้ยังไงก็ มาทำ Bestpower นะครับ แค่เปลี่ยนที่จ่ายยาที่ซื้อใช้ดีบอกต่อนะครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ ที่โรงแรม ESC Park นะคะ วันนี้เจอกัน 11โมงครึ่งเราเจอกันที่นั่นนะคะ